สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ค่ะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นนะคะสำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น STEC นะคะ โดยถ้าย้อนข้อมูลไปดูสัก 5 ปีก่อนนะคะ STEC และ TTCI เท่านั้นที่มีกำไรเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่ยุคกี่สมัยก็ตามนะคะ ซึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของ STEC เพราะว่ามีกำไรก้าวกระโดดขึ้นมาทุกปี แล้วก็มีงานในมือล่าสุดนะคะ สูงถึงระดับ 40,000 ล้านบาท เน้นงานเอกชนโดยเฉพาะงานก่อสร้างโรงงานปิโตรต่างๆทำให้ความแน่นอนเรื่องรายได้เนี่ยสูง และเป็นฐานกำไรของบริษัทมาต่อเนื่องจึงไม่กระทบ เกี่ยวกับการเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ๆนะคะ โดยเด็กแนวลองทำตารางเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง ตัวเซ็ตมี target สูงถึง 18 บาท แล้วก็มี upside อีกตั้ง 40% ขณะที่ ITD กับ CK นั้นมีอัตราหนี้สินสูงมีค่า PE แพง ส่วน ITD ยังมีโอกาสติดขาดทุนในปี 2555 นี่ยังไม่นับรวมโครงการไฟฟ้าที่ทวายที่พม่ากำลังมีปัญหานะคะ ส่วน TTCL แม้จะเป็นหุ้นที่ดีแต่ว่าราคาเต็มมูลค่าไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ STEC จึงเด่นกว่าใครด้วยอัตราหนี้สินเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ ค่า PE กลางๆ แล้วก็นักวิเคราะห์นะคะ ก็ยังบอกอีกค่ะว่าให้จับตาไตรมาสที่ 4 ให้ดีๆค่ะ เนื่องจากข้อมูลที่กำลังประเมินจากงานก่อสร้างอาจจะส่งมอบในไตรมาสที่ 4 เนี่ยอาจจะทะลุเป้าได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ค่า PE ลดลงต่ำ เผลอๆอาจจะปรับ target ขึ้นไปอีก ส่วนสัญญาณกราฟนั้นเป็นสัญญาณ V-shape ค่ะ โดยมีเป้าหมายทางกราฟเห็น 15 บาท ซึ่งดูอย่างนี้แล้วนะคะ เด็กแนวก็แนะนำว่าให้สะสมรอลุ้นผลประกอบการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น PAF นะคะ โดยเด็กแนวก็เฝ้าสังเกตแล้วก็เก็บประเด็นไว้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากติดตามราคาแล้วก็ปริมาณการซื้อขายต่อเนื่องมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นแบบ sideway up มีปริมาณการซื้อขายย้อนหลังรอบ 1 เดือนเนี่ยหนาแน่นกว่าก่อนหน้านี้ แสดงเชิงสถิติว่าได้รับความสนใจมากขึ้นค่ะ ด้วยประเด็นใดนั้นก็น่าจะคิดอยู่ อย่างแรกก็คือเรื่องการเงินค่ะ คราวนี้เป็นงวดสิ้นปี แล้วก็อย่าลืมไปว่าประเด็นที่แนะนำให้จับตาอยู่ก็คือเรื่องโอกาสในการปรับโครงสร้างทุนค่ะ ซึ่งถึงมาตรงนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าแนวทางล่าสุดที่ศึกษากันอย่างแรกเลยก็คือพา 5 บาท นับเป็นทุนได้ 2,700 ล้านบาท หรือ 540 ล้านหุ้น ส่วนที่ต้องล้างออกซึ่งมักจะทำกันตอนสิ้นปี คือส่วนขาดทุน 2,098 ล้านบาท ซึ่งถ้านับแล้วจะคิดเป็นอัตราส่วน 75% ของทุนค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าจะล้างขาดทุนออกให้เร็วที่สุดก็ลดทุนออกไป 75% นะคะ โดยวิธีที่นิยมที่สุดก็คือการลดมูลค่าของพาลงมา ถ้าเอาออก 75% นะคะ ให้ลดลงไป 4 บาท เท่ากับว่าบริษัทเนี่ยก็จะเหลือพาแค่ 1 บาท วิธีทำแบบนี้เนี่ยทำมากันหลายบริษัทแล้ว แล้วก็เมื่อล้างขาดทุนหมดเนี่ยบริษัทก็สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้ตามใจชอบ ซึ่งถ้ามีกำไรแล้วก็ถ้าเกิดดูงบประมาณของบริษัท 9 เดือนมีกำไร 205 ล้านบาทเนี่ยเด็กแนวว่า น่าจะเข้าทางทุกประการค่ะ โดยสัญญาณตอนนี้นะคะกำลังไต่ระดับเป็นสัญญาณ W shape ค่ะ ซึ่งมีแนวต้าน 2 บาทนะคะ ควรจะได้เห็นตามสัญญาณซื้อ แล้วก็ถ้าเกิดไปถึงระดับนั้นจริงๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึงระดับ 2 บาท 50 สตางค์ได้ค่ะ โดยไม่น่าพลาดนะคะ หากมีประเด็น partner เข้ามาเพิ่มทุนหรือแจก warrant เสริมอีกเนี่ย ทั้งหมดนี้เด็กแนวเชื่อว่า PAF เนี่ยก็ น่าจะเข้ามาสะสมหุ้นกันได้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น Land and House นะคะ โดยให้ซื้อลงทุนค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 6 บาท 65 สตางค์ถึง 6 บาท 60 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่ Asian Seafood ค่ะ โดยให้ซื้อเล่นสั้นนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 4 บาท 24 สตางค์ถึง 4 บาท 22 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น TWZ ค่ะ แนะนำให้ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 29 สตางค์ถึง 28 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น KSL ค่ะ หาจังหวะขาย โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ 14 บาท 40 สตางค์ถึง 14 บาท 30 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น Home Pro ค่ะ ขายออกไปก่อนนะคะ โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ 11 บาท 20 สตางค์ถึง 11 บาท 10 สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ได้แก่หุ้น IHL ค่ะ หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ 6 บาท 55 สตางค์ถึง 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ